ครับผมจะพาเดินดูนะครับ ลิงนะครับ วันนี้เราจะมาให้อาหารลิงนะครับ เดี๋ยวผมไปซื้อไอ้พวกไอ้ กล้วยให้มันก่อนนะครับ กล้วยให้ลิงก่อน
แบบไหนครับ
กล้วยเท่าไหร่ครับกล้วย
พวงละ10ลูก
พวงละ10
อันนี้
เอา
หกพวงก็50เอากี่พวงลูก
สอง อันนี้เอากล้วย
กี่พวงลูกหนึ่งสองพวงได้เลย
สองพวงครับ 20ใช่ไหม
จ้า
2 พวง20ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ชอบมากนะลูกเนี่ยอันนี้
มันเยอะไหมครับไอ้ลิงอยู่ตรงนั้น
เยอะอันอยู่ข้างในเยอะลิงอ่ะเจ็ดแก๊ง
ผมเอาห้อยไว้ตรงนี้มันจะฉวยไปไหม
ได้ไม่แย่งหรอกแต่อันเนี้ยมันคือมันกินเป็นบางตัว
โอเค อ๋อ
คือว่าคนให้เยอะ
อะไรไอ้ถั่วนี้มันก็กินเหรอครับ
กินชอบกินเม็ด
อันนี้เท่าไหร่
10 บาทลูก
4 บาท
10
แล้วไอ้อันนี้นะอันนี้ก็กิน
10เหมือนกันลูก10อันเนี้ยจะชอบมากหน่อยลูกเนี่ย
เอาตัวนี้กับนี่แหละเอาอีก
ได้เลยลูก
เป็นยี่นะ
ใส่ถุงไหมใส่ถุงไหม
ใส่ครับ
มาเดี๋ยวใส่ให้ เดี๋ยวค่อยไปเจอลิงเยอะๆแล้วค่อยไปเลี้ยงลูก ตรงนี้มันขึ้นไปหมดแล้วมันลงมาเมื่อกี้นี่เอง
ครับ
ไปหมดแล้ว หมาไล่ สงสารสงสาร จะไปให้ทั่วแล้วลูกตรงไหนมีลิงที่ไม่มีคนขายได้หิวหน่อยอ่ะใส่ถุงไปจ้ะขอบคุณมากลูก
ครับ ครับครับ ครับผม ได้มาแล้วนะครับ เอาไปให้ลิงเจี๊ยกก่อนนะฮะ ไม่รู้ว่ามัน จะโดดแย่งไหม ต้องไปดูกันนะครับ ไป ผมพาไปดูด้วยกันเนี่ย ก็เพิ่งให้เหมือนกันนะครั้งแรกเหมือนกันนะ เจ้าลิงเจี๊ยก ผมจะให้แบบ slow motion เลยผมเห็นหนึ่งตัวแล้วเอาไปหนึ่ง เอาไปหนึ่ง เพียง ให้แบบ slow motion เดี๋ยวผมต้อง ไปก่อน ทำมาเยอะๆก่อนผมว่า เพราะว่า ผมรู้วิธีแล้วนะครับ เราให้ต้องให้แบบดิจิตอล แบบว่าจุ๊บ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  โยนให้โยนให้ เพราะว่าเราต้องโยนให้แบบ ไวๆนะ อันนี้เป็นกล้วยน้อยนะครับนี่กล้วยน้อย เนี่ย ยายที่ขายเขาบอกว่าถั่วมันก็กิน <laughs> มันกินยังไงถั่วนี่ <laughs> เออ เพราะว่ากินก็ซื้อมา อันนี้ว่ามันก็กินเหมือนกัน เออ ข้าวโพดเนี่ย ว่ามันก็กินเหมือนกันนะ กินผมก็ มา ครบเซต อันนี้ขยะ เราต้องเก็บออกก่อน มา ได้เวลาแล้วครับ เฮ้ย เจี๊ยก ได้ยัง เอาอันไหน อันนี้ไหม เอ้ย เอากล้วยไหม เอากล้วยไหม เอ้ย แก้ว เอาอะไร เอาอะไร เอาไหม เออ เอามะเขือเทศ เยี่ยม เออ สองอันพอ กล้วยกิน เอากล้วยอีกหนึ่งเนื้อ เอาไหม เฮ้ย เฮ้ย กล้วยไหม เอาไหม นี่ โอ้ เอาอะไร เอาอะไร หยิบเอา เออ เอา หยิบเอา หยิบเอา ให้ ไม่ได้ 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 ถุงมันจะแตก นั่น ไปแล้ว เฮ้ย มันหลอยแย่งแล้ว <laughs> ถุงหัว ไป เดี๋ยวผมไปต่อ เฮ้ย อย่าทาง มา เอาไหม มา นี่ เร็ว กล้วยไหม เอาไหม กล้วย เอา เออ สองอัน ไป ออกทาง แจกกล้วย แจกกล้วยลิง พี่เอาลิงมาเอากล้วยไหม เอาไหมนี่ ไม่เอาบ่ <laughs> บอกเขาไปแล้วเนาะเอ้ยกินแต่ถั่ว มักถั่วหลายเลยเนี่ยเอา ถั่ว ไอ้ว่าถั่ว เออเนี่ย เอาไหม เอาไหม เฮ้ย อิ่มแล้วบ่ หยิบเอา เฮ้ย <laughs> เอาบ่ เฮ้ย เฮ้ยใส่หัวเอาแล้ว เออ ยิงยัก มา เอาวะน่ะ นี่ <laughs> ไม่เอาเอาไหม เออ เอาไหม ไม่เอา เออ เอาไหม เนี่ย <laughs> อ่ะ เอาไหม <laughs> เอาไหม ยิงแจ๊บ เออ เบิดแล้ว มา เห็นไหมอ่ะ พี่ หมดแล้ว โบบี โอเค เอา เอาขยะไปทิ้งก่อน ไป หมดแล้ว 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 เจ้าลิง โอเคครับ